ก่อนอื่นก็ขอกล่าวกับสวัสดีน้องๆที่เคารพรัก แล้วก็ท่านผู้ชมทุกๆคนที่เข้ามาชมคลิปนี้ด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับพี่การนะครับกับเกม Ark Mobile ในโหมดลูกหมีระดับบูตอนในซีรีส์เวอร์ชั่น 2.0.29 นะครับ ก็สำหรับวันนี้พี่การจะพาน้องๆมาปั๊มแอมเบอร์กันนะครับ ซึ่งการปั๊มแอมเบอร์ของพี่การนะครับ รอบนี้จะเป็นรอบที่ 3 แล้วนะครับ ของซีรีส์นี้ก็จะเป็นของเดือนมีนาคมนั่นเองก็ทุกครั้งนะครับที่พี่การปั๊มแอมเบอร์นะพี่การก็จะบอกด้วยนะครับว่าพี่การปั๊มเดือนไหนและใช้ quest อะไรเผื่อน้องๆท่านใดนะครับอยากจะปั๊มตามพี่การก็จะได้รู้นะครับว่าพี่การอ่ะใช้ quest อะไร แล้วก็ปั๊มมาจากเดือนไหนวันที่เท่าไหร่ส่ง quest ยังไงเผื่อน้องๆท่านใดสนใจอยากจะปั๊มตาม เพื่อหลีกเลี่ยงปัญหาในการหา quest ต่างๆนะครับก็จะได้ทำตามพี่การอย่างง่ายดายกันเลยทีเดียวเอาละครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับน้องๆก็สำหรับวันนี้นะครับพี่การก็จะพาน้องๆมาทำ quest นะครับจับเจ้าลิงกอริลล่ายักษ์นะครับ หรือว่าเจ้าคิงคองนั่นเอง ซึ่ง quest นี้นะครับเราสามารถทำได้เฉพาะตอนที่ตัวละครของเราเลเวล 35 ขึ้นไปนะครับ เพราะ quest นี้จะต้องจับเจ้าลิงกอริลล่านะครับ และ quest นี้ก็จะอยู่ในวันที่ 28 มีนาคมนะครับ 2023 นะครับน้องรักของพี่ ซึ่งเป็น quest ที่ต้องบอกว่าทำแบบว่าก็นี่ <laughs> มาแล้ว ผู้จะทำให้เราได้แอมเบอร์นะครับเจ้าลิงกอริลลาตัวนี้แหละคือน้องต้องมีเจ้าลิงกอริลลาตัวนี้ก่อนนะครับน้องรักของพี่เมื่อมีลิงตัวนี้เราถึงจะสามารถทำ quest นี้ได้นะครับก็พี่การนะปั๊ม quest อ่ะ เดือนมกราคม2023 ไปแล้วโอ้แล้วก็เดือนกุมภาพันธ์ 2023 ไปแล้วคราวนี้ก็จะมาปั๊มนะครับในส่วนของวันที่ 28 2023 บ้างแล้วเอาล่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับขั้นตอนที่1นะครับน้องรักของพี่ให้น้องๆนะครับไปรับ quest ก่อนเลยซึ่ง quest เนี่ยพี่การจำได้เสมอเลยนะครับว่าพี่การปั๊มไว้วันไหนนะหลายๆคนมักจะประสบปัญหาว่า quest หายถ้า quest หายก็ทำเหมือนพี่การก็ได้นะครับถ้าน้องๆอยากรู้ว่าปั๊มไว้ถึงวันที่เท่าไหร่ก็ให้ถ่ายรูปเก็บไว้นะครับส่วนพี่การจำได้นะก็นี่พี่การปิดนะครับ ปิด Wi-Fi ไว้ก่อนเลยนะครับขั้นแรกนะครับอันดับ1ปิด Wi-Fi อันดับ2กดไปที่ตั้งค่าแล้วก็กดค้นหาคำว่าวันที่ เมื่อกดไปแล้วนะครับเข้าไปที่วันที่แล้วก็กดปิดตั้งเวลาอัตโนมัติ นี่ปิดตั้งเวลาอัตโนมัติแล้วก็เข้าไปปรับวันที่นะครับของพี่การอ่ะเริ่มปั๊มตั้งแต่ปี 2023 นะครับนี่พี่การก็ลดลงมาเลยปีวันที่นะครับ 2023 เดือน 3 นั่นก็คือเดือนกุมภาเดือนมีนานะครับส่วน quest ที่เลือกก็จะเป็น quest วันที่ 28 นี่เลยนะครับซึ่ง quest วันที่ 28 นี้นะครับจะเป็น quest จับเจ้าลิงกอริลลานะครับน้องรักของพี่เปิดไปที่กระเป๋า แล้วก็กด quest รายวันนะครับแล้วกดสตาร์ทเลยแบบนี้นะครับน้องรักของพี่เราก็จะได้ quest tame เจ้าลิงกอริลลามาแล้วนะครับน้องรักของพี่หลังจากนั้นนะครับให้น้องกลับไปเป็นวันที่อีกครั้ง ไปส่งในวันที่1นะครับเดือนมีนาเหมือนเดิมเพราะพี่การปั๊มมาแล้วนะครับน้องรักของพี่วันที่28 กุมภาพันธ์ปั๊มไปแล้วเมื่อเปลี่ยนมาเป็นวันที่1เราก็หันไปมองเจ้ากอริลลาเท่านี้พี่การก็จะเริ่มสตาร์ตตั้งแต่15 Amber ขึ้นไปนะครับซึ่งถ้าน้องๆท่านใดปั๊มนะครับตามพี่การมานะครับก็จะไม่มีปัญหาเรื่องนี้เลยเดี๋ยวพี่การจะทิ้งลิงก์นะครับปั๊มตั้งแต่ครั้งที่1ครั้งที่2ไว้ให้เลยนะครับแล้วก็ครั้งนี้จะเป็นรอบที่3แล้วนะครับนั่นก็คือเดือนมีนาคมเนี่ยพี่การก็จะทำแบบนี้นะครับไปเรื่อยๆเหมือนเดิมเลยนะครับเมื่อกี้เราส่ง quest วันที่1ไปแล้วต่อไปเราก็จะต้องกลับมาเป็นวันที่28เพื่อรับ quest เดิมอีกครั้งนะครับน้องรักของพี่ มา แบบนี้เลยกดสตาร์ท รับ quest แล้วกดสตาร์ทต่อไปก็จะเป็นวันที่2นะครับเราก็จะสลับสับเปลี่ยนไปแบบนี้ แล้วถามว่าทำไมพี่การต้องปิด Wi-Fi เพราะว่ามันจะทำให้ลดอาการ lag นะครับน้องรักของพี่ มอง เรียบร้อย นี่15 Amber ย้ำนะครับว่าการปั๊ม Amber น้องๆ save บ่อยๆมันจะดีมากนะครับย้ำว่าให้ save บ่อยๆเนาะเหมือนเดิมนะครับต่อไปก็ส่งวันที่3เนาะเพราะเราส่งวันที่2ไปแล้วเหมือนเดิมครับกด start quest ไปเลย แล้วก็เปลี่ยนไปเป็นวันที่3แบบนี้เลยนะครับคือมันไม่ยากนะครับขอแค่เราอย่าลืมวันที่ที่เราส่งมาเรื่อยๆก็พอครับไอ้ quest น่ะมันจำตายตัวอยู่ในมันสมองของเราแล้วล่ะ นี่นะครับ ขอแค่อย่าลืมวันที่ส่งก็พอนะครับน้องรักของพี่โอเคเดี๋ยว นี่ทิ้งคบเพลิงก่อนเอาละ เราจะอัดกันไปยาวๆนะครับซึ่ง quest เนี้ยพี่การจะใช้ไปจนนู่นแหละใช้จนกว่าแบบหมดเดือนกันเลยนะครับน้องรักของพี่นี่นะครับ คือทำแบบนี้สับไปสับมานะครับเชื่อดิน้องๆจะไม่มึนครับแรกๆมันอาจจะมึนบ้างมีลืมบ้างนะแต่ก็เชื่อพี่ถ้าทำบ่อยๆมันก็จะชินเหมือนพี่การนะมันก็จะแบบลากยาวได้เลยคือวันละ15 Amber ถือว่าเยอะนะครับเพราะว่า สำหรับ quest รายวันเราสามารถปั๊มได้สูงสุดวันละ20 Amber ถามว่าจะทำยังไงให้ได้20 Amber น้องจะต้องปั๊มให้ได้1ปีก่อนครับน้องรักของพี่ใช่ครับฟังไม่ผิดครับเราจะต้องปั๊มให้ได้1ปีเราถึงจะสามารถได้ quest รายวันวันละ20 Amber นะครับท่านผู้ชมที่น่ารักและน้องๆรักของพี่จะต้องทำให้ได้ครบ1ปีถึงจะได้วันละ20 Amber นะครับสำคัญที่สุดย้ำอีกทีย้ำเสมอถ่ายรูปบ่อยๆหรือว่า save บ่อยๆจะช่วยได้นะครับเพราะว่าเราจะได้ไม่ลืมว่าเราปั๊มมาถึงวันไหนนั่นเอง นี่ตราบใดที่เราไม่ลืมวันที่เราปั๊มนะครับเราก็จะเพิ่ม Amber ไปเรื่อยๆนะครับแบบนี้นะครับน้องรักของพี่จะทำให้เรามี Amber ใช้แบบฟรีบอกเลยว่าสายฟรีห้ามพลาดครับวิธีนี้นะครับเป็นวิธีที่ดีที่สุดสำหรับการหา Amber แล้วนะครับน้องรักของพี่สายฟรีนะครับต้องนำวิธีนี้ไปใช้ซึ่งน้องๆหลายๆท่านนะครับก็มีแจ้งมาว่าพี่ผม ไม่สามารถสลับหน้าจอแบบพี่ได้นะครับ ก็คือไม่สามารถสลับไปเปลี่ยนวันที่ได้ พี่การมีวิธีแนะนำนะครับ น้องๆที่ประสบปัญหาแบบนี้นะครับ ก็อยากจะให้น้องๆ เอา artifact จากถ้ำเยติ หรือว่าถ้ำพิษก็ได้นะครับ ไปแลกแทนนั่นเอง เพราะวิธีการนี้จะทำให้น้องได้ amber รอบละ10 amber นะครับ หรือว่าน้องๆที่แบบ ไม่มีอะไรทำก็แนะนำให้ทำ quest รายวันไปเรื่อยๆเลยนะครับ คือตอนนี้พอพี่การพูดมากๆเข้าพี่การก็ลืมแล้วนะครับ ว่าพี่การส่งมาถึงวันไหน อันนี้งานเข้าและน้องรักของพี่ แปวแววแววอันนี้ลืมจริงนะครับน้องๆแปวแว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 ว วันที่7ปะวะ <laughs> คือถ้าลืมนะครับเนี่ยอย่างตอนนี้คือระหว่างที่พี่การโม้อยู่นะพี่การลืมนะครับ ถ้าลืมแนะนำให้น้อง save เลยนะครับ จะได้ไม่ต้องไปเริ่มใหม่นั่นเองย้ำนะครับ ถ้าไม่มั่นคงหรือว่าไม่มั่นใจอะไรขึ้นมานะครับ ก็ให้ save เชื่อพี่ save เถอะน้องรักของพี่เสียเวลานิดหน่อยนะครับ แล้วก็กดเข้าเกมไปรับ quest ใหม่นะครับ เชื่อพี่ ถามว่าถ้าเราลืมเราจะเช็คยังไงได้ ก็เช็คแบบนี้ครับ เดี๋ยวเช็คให้ดูนะ กรณีที่เราลืมนะครับ ว่าเราส่งมาล่าสุดถึงวันไหน เราสามารถเช็คได้เหมือนกันนะครับ น้องรักของพี่ ก็ตอนนี้ quest มันจะเด้งเห็นปะเนี่ยถ้าเราเปิดกระเป๋านะครับ แปลว่าวันนี้เรายังไม่ได้ส่ง แปลว่าวันนี้คือวันที่ถูกต้องนะครับ นั่นก็คือวันที่ 7 ที่พี่การบอกว่าพี่การลืมนะครับ พี่การก็แค่กลับไปรับ quest ใหม่ครับ น้องรักของพี่ นี่ ต่อไปวันที่28นะครับ แล้วก็กลับไปเปลี่ยนวันที่ 7 เหมือนเดิมนะแหมพอดีว่ามันลืมครับ ก็อย่างที่แจ้งครับน้องรักของพี่ พยายามนะครับ save บ่อยๆ ไม่ชัวร์ก็แค่ save นะครับ อย่าฝืนส่งไปนะ ไม่ชัวร์อย่าฝืนส่งนะครับ เพราะว่าถ้าฝืนส่งน้องอาจจะต้องไปเริ่ม2 amber ใหม่ ซึ่งมันจะเสียเวลาของน้องๆที่น่ารักมากเลย เชื่อพี่ อย่าไปเริ่มใหม่ <laughs> นี่แหละครับน้องๆ เราจะปั๊มกันไปเรื่อยๆนะครับ แบบนี้นะครับ จนกว่าเราจะได้ amber พอใจนะ พี่การก็จะปั๊มรอบละ1เดือนนะครับ น้องรักของพี่เพื่อจะให้น้องๆไม่ต้องแบบงงนะ นี่เราจะปั๊มไปทีละเดือนนะครับ ปั๊มไปพร้อมๆกันเลย แบบนี้นะครับ ต่อไปก็วันที่ 8 เมื่อกี้ส่งวันที่ 7 แล้วนะ ชวบคือหลักๆนะครับในการปั๊ม amber พี่การแนะนำให้น้องอ่ะพยายามนะครับ พยายามจำแค่วันที่ส่งพอ วันรับ quest ไม่ต้องจำครับ มันอยู่ในใจอยู่แล้วครับวันรับ quest ขอให้จำว่าวันส่งก็พอ เดี๋ยวต่อไปเราต้องส่งวันที่ 9 นะครับ เนี่ยคือจำแค่นี้น้องรักของพี่จำอยู่แค่นี้เลย ถ้าน้องจำตรงนี้ได้อะน้องจะไม่มีวันผิดพลาดเลยครับ ขอแค่จำวันว่าเราส่งไปถึงวันไหน และวันต่อไปจะต้องส่งในวันอะไร แค่นี้ พี่บอกเลยว่าแค่นี้ครับท่านผู้ชมที่น่ารัก เราก็จะได้ amber มาใช้แบบเยอะแยะมากมายเลยเห็นปะวันละ15 amber นะครับของพี่การนะก็จะแบบเพิ่มพูนไปเรื่อยๆเลยอะไปเรื่อยๆแบบยาวๆอะตอนนี้เอ้ยอย่าเปลี่ยนเดือนอย่าเปลี่ยนเดือน <laughs> เดี๋ยวผิดเดี๋ยวผิดเดี๋ยวผิด ต่อไปก็วันที่10นะครับ ก็แบบชิวๆกันเลยนะ ใช่บอกว่าลืมอีกแล้ว <laughs> ใช่ดิต่อไปก็วันที่10เอาแล้วเนี่ยเห็นปะเริ่มลังเลนะครับพูดเยอะก็ลังเล ต่อไปก็วันที่10นะครับน้องรักของพี่คือทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับไล่ไปแบบนี้นะครับ จนกว่าจะครบนะครับน้องรักของพี่ นี่ต่อไปก็วันที่11อึบไว้ในใจเลยวันที่11นะครับอึบไว้ในใจวันที่11อึบไว้อึบไว้ขอแค่อย่าลืม ย้ำอีกทีนะครับน้องรักของพี่ขอแค่เราจำวันที่เราส่งได้ที่เหลือก็ไม่มีปัญหาแล้ว วันที่11วันที่11ถ้าน้องทำถูกวิธีนะครับตามคลิปตามที่พี่การบอกเลยว่าไม่มีพลาดครับ ไม่มีคำว่าพลาดครับฟันธง confirm 100% น้องรักของพี่หนูจะไม่มีวันส่งเพชร ส่ง quest พลาดเลยนะครับต่อไปวันที่12นะไม่มีวันพลาดแน่นอนนะ ถ้าทำถูกต้องตามขั้นตอนของพี่การรับรองว่าไม่มีวันพลาด ต่อไปวันที่12นี่นะครับขนาดพี่การพูดไปนะครับทำไปยังจำได้เลยน้องๆทำคนเดียวนะครับมีสมาธิไม่มีวันพลาดแน่นอนพี่การเชื่อแบบนั้นนะครับน้องรักของพี่ต่อไปก็วันที่13นะครับ13 13ท่องไว้ในใจอึบอึบ <laughs> ท่องไว้ในใจอึบอึบใครปั๊มไม่ถูกก็ดู quest ของพี่การไปเรื่อยๆนะครับรับรองว่าไม่มีวันผิดพลาด13อึบอึบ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  ชิวแมป นี่ แค่มองเราก็ได้แอมเบอร์มาใช้แล้ว13อึบอึบต่อไปวันที่14อึบอึบนะครับ14อึบอึบ14อึบอึบ14อึบอึบ <laughs> อย่าลืมนะครับน้องรักของพี่จำวันที่ส่งไว้ให้ได้นะครับวันที่14อึบอึบนะ วันที่14อึบอึบโอเค น้องๆที่น่ารักอย่าลืมนะวันที่14อึบอึบ โอเค อึบอึบนี่วันที่14ต่อไปก็วันที่15อึบอึบ วันที่15อึบอึบ15อึบอึบ15อึบอึบ <laughs> ท่องไว้ในใจเนี่ยน้องมันง่ายนะ ดูดิเผื่อแป๊บเดียวปั๊มมาถึงวันที่15แล้วปาไปครึ่งเดือนแล้ว นี่สลับรับ quest ส่งรับ quest ส่ง ง่ายจะตายน้องรักของพี่ กว่าจะปั๊มไปถึง2024ก็โอ้โหได้เยอะอะ เห็นไหม ยาวๆกันไปฮะน้องรักของพี่ต่อไปก็วันที่16อึบอึบ16อึบอึบ16ท่องไว้ดีๆเราจะไม่ลืม ที่16อึบอึบ นี่นะครับ ถ้าปิดเน็ตมันจะไม่ค่อยแหลกนะครับ น้องรักของพี่ แนะนำนะครับเวลาปั๊มให้ปิดเน็ตนะ16อึบอึบ นี่ต่อไปก็17อึบอึบ <laughs> ถามว่าทำไมต้องมีคำว่าอึบอึบไม่รู้เหมือนกันฮะ <laughs> นี่17อึบอึบ โอเค17อึบอึบ ไปฮะ17อึบอึบนี่ มาดูกันว่า1เดือนใช้เวลาเท่าไหร่นะครับใช้เวลากี่นาทีในการปั๊มนะ17อึบอึบ17ชึบ มอง ชึบผ่านต่อไปวันที่18 18อึบอึบ18อึบอึบ มาดูกันนะครับว่าเราจะใช้เวลากี่นาทีในการปั๊มแอมเบอร์1เดือนนะครับน้องรักของพี่18นะครับ นี่รับรองว่าทำตามพี่การไม่มีทางผิดพลาดแน่น้องๆขอแค่น้องแบบยอมเสียเวลาดูคลิปของพี่การสักนิดหนึ่งน้องๆจะหมดปัญหาเรื่องการปั๊มแอมเบอร์เลยนะครับนี่ต่อไปวันที่19ยอมเสียเวลานิดหนึ่งรับรองว่า work 19มันสามารถย้อนดูได้นะครับน้องรักของพี่สามารถแบบ เลื่อนหาได้นะครับว่าเราลืมวันที่เท่าไหร่ไว้นะครับเพราะว่าถ้าเปิดมาไม่มี quest ก็แปลว่าวันนั้นแหละ เราทำไปแล้วแต่ถ้าเปิดมามี quest แปลว่าวันนั้นนะเรายังไม่ทำคือมันจำง่ายครับ น้องรักของพี่ เอามอง <laughs> quest ไม่ทำงานโอเคแล้วมันจะได้ EXP เยอะด้วยนะถ้าน้องๆแบบว่าอยากจะแบบ ใช้ การปั๊มแอมเบอร์พร้อมกับการปั๊มเลเวลก็สามารถทำได้นะครับเพราะว่ามันสามารถปั๊ม EXP ได้ด้วยเพราะว่าการทำ quest แต่ละครั้งเนี่ยเราจะได้ EXP มาค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะยิ่งเป็นช่วงต้นเกมด้วยบอกเลยว่าได้โคตรเยอะน้องรักของพี่เยอะมากด้วยจริงๆมองฮะ เรียบร้อย นี่มาถึงวันที่20แล้วนะเนี่ยพี่ยังไม่ได้ save เลยเห็นปะ <laughs> ลืมเมื่อไหร่คืองานเข้าคือถ้าพี่คิดว่าพี่จะลืมอ่ะพี่จะ save ครับแต่ถ้าพี่คิดว่าพี่ไม่ลืมพี่ก็จะไม่ save ครับน้องรักของพี่ นี่ เป็นไงเป็นการแยกส่วนนะครับ แปลว่าสติเราต้องมี <laughs> สติไม่มีเมื่อไหร่พี่บอกเลยเหลือ2แอมเบอร์ละว้าวุ่นเลย แต่ถ้าน้องๆแบบยังไม่ชินเหมือนพี่การก็แนะนำให้หนู save บ่อยๆนะครับช่วยได้ เชื่อพี่ save ไปก่อน ไม่เสียหายนะครับต่อไปวันที่22นี่คือสูตรของพี่การนะครับพี่การจะจำแค่วันส่งพอ นี่คือสูตรเลยพี่การจะจำแค่วันส่งพอวันอื่นไม่จำนะครับเพราะว่าวันอื่น มันตายตัวไง มันตายตัวนะครับสำหรับวันรับ quest อะ วันรับ quest นี่มันตายตัวแต่วันที่ส่งเนี่ยสำคัญมากเลยต่อไป23เนี่ยคือวันสำคัญนะครับ นี่สำคัญสุดคือการส่ง quest และรับ quest นี่แหละ ไอ้รับ quest ยังไม่เท่าไหร่ไอ้ส่งนี่แหละสำคัญ เนี่ยไอ้ตรงนี้แหละนี่23คืออันนี้พี่พูดสดๆเลยนะครับน้องรักของพี่ไม่ใช่ว่ามาอัดแล้วก็มาพูดนะก็คือแบบทำไปนะครับแล้วก็พูดไปนะครับสมองแยกส่วน <laughs> คือสมองพี่ก็จะ แยกนะครับว่าต่อไปเราต้องวันที่เท่าไหร่อะไรเงี้ยคือพี่จะพูดนะครับบรรยายเกมแล้วก็จะจำไปในวันที่ส่งเท่านั้นนะครับอย่างที่บอกครับพี่ไม่ได้จำวัน quest นะครับพี่จำวันส่งอย่างเดียวเลยนะครับน้องรักของพี่นี่คือสูตรสำเร็จในการปั๊ม quest รายวันของพี่การนะครับแล้วก็มันจะทำให้พี่การอ่ะแบ่งแยกได้นะครับแล้วก็ไม่มีวันลืมนะครับน้องรักของพี่เห็นปะ เป็นไง ยาวๆกันไปครับต่อไปก็วันที่25แล้วน้องรักของพี่ซึ่ง quest เราก็ยังใช้ quest เดิมนะครับใช้ quest วันที่28เหมือนเดิม ต่อไปก็นี่วันที่25เห็นไหม ง่ายๆเลยครับ ชึบแบบนี้เลยผิดเมื่อไหร่ก็คือเหลือ2 amber พี่บอกเลยดังนั้นนะครับย้ำอีกที save บ่อยๆน้องรักของพี่ต่อไปวันที่26รับรองไม่พลาด <laughs> ต่อไปวันที่26ครับน้องรักของพี่นี่ ไอพี่อุ๊ยไอที่พูดย้ำบ่อยๆนะกลัวตัวเองลืมเหมือนกันครับ <laughs> วันที่26ครับท่านผู้ชมที่น่ารักโอเควันที่26ชึบ นี่ใกล้ถึงวันที่28แล้ว ซึ่งถึงวันที่28นะครับเดี๋ยวพี่ก็จะทำให้ดูนะครับว่าเราจะผ่านจุดนี้ไปได้ยังไงเนาะ โอเคต่อไปก็วันที่นะครับ28 27ดิต่อไปวันที่27นะครับนี่เริ่มรวนนะฮะอย่าลืมเราต้องมีสติอยู่เสมอ โอเคต่อไปวันที่27ที่เราจะต้องส่ง นี่นะครับน้องรักผมพี่ ปึ๊บ ส่งเลยปั๊บแบบนี้เลยนะครับ ต่อไปวันที่28ซึ่งวันเนี้ยน้องๆมันเป็นวันที่เราใช้ quest ของเขาอยู่ให้เรากดรับ quest แล้วก็ส่งได้เลยครับน้องรักของพี่เมื่อมาถึงวันนี้นะถึงวันที่28เป็นวันที่เราใช้ quest นะครับกด start quest แล้วส่งได้เลยครับเพราะมันเป็นการปั๊มต่อเนื่องแต่สำคัญก็คือวันที่29นี่แหละที่เราจะต้องสลับหลายรอบหน่อยวันที่29นะครับให้น้องๆนะครับเข้ามาที่หน้า quest ธรรมดาแต่ไม่ต้องกด start เข้ามาที่หน้า quest แบบนี้นะครับน้องรักของพี่แล้วก็ให้ไปเปลี่ยนวันที่อีกหนึ่งทีนะครับให้ย้อนกลับไปเป็นวันที่28แล้วค่อยกลับมาที่หน้าเกมแล้วค่อยกดสตาร์ทนะครับทำแบบนี้เราถึงจะได้ quest เดิมนะครับในวันที่28มาใช้นะครับน้องรักของพี่แต่ก็เหมือนเดิมเราอย่าเผลอไปส่งนะครับเพราะว่าถ้าเราส่งตอนนี้คือเจ๊งนะครับลืมแน่นอน นี่กลับมาเป็นที่29ก่อนนะครับถึงค่อยส่งแบบนี้เลย เห็นไหมครับแบบนี้ส่วนวันที่30นะครับเราก็ยังจะใช้ quest วันที่29ไอ้28เหมือนเดิมเราก็แค่ทำเหมือนเดิมครับเปิดเลื่อนมานะครับในวันที่30แล้วก็เปิดหน้า quest ออกมาแบบนี้หลังจากเปิดหน้า quest ก็เช่นเดิมครับเช่นเดิมเช่นเดียวย้อนกลับไปวันที่28นะครับเพื่อรับ quest ก่อน แบบนี้นะครับ ไม่ส่งเราต้องมาปรับวันที่ให้เป็นวันที่30นี่ แบบนี้นะครับ แบบนี้เลยแล้วก็หันไปมอง แบบนี้ ชึบ เห็นไหมครับ ต่อไปก็เป็นวันสุดท้ายของเดือนวันที่ 31 เป็นวันสุดท้ายที่เราจะปั๊มกันในเดือนนี้นะครับ น้องรักของพี่วิธีเดิมเลยนะครับ เหมือนเดิมเป๊ะๆนั่นก็คือการที่เราเปิดหน้า quest ออกมา โดยที่ไม่รับ quest เพราะพี่จะใช้ quest เดิมนะครับ ย้อนกลับไปวันที่ 28 นี่นะครับ เพื่อไป start quest เอา quest จับลิงมาชึบ เราก็ กลับไปส่งในวันที่เดิม 31 มีนาคม เป็นอันจบ quest นะครับ เป็นอันจบ เป็นการจบการปั๊ม amber 1เดือนของพี่การเรียบร้อย เป็นยังไงบ้างครับน้องรักของพี่ เท่านี้เราก็ได้ amber มาใช้แล้วมาดูกันว่า 1 เดือนเราได้ amber กี่อัน นี่ 400 กว่าอันเลยน้องรักของพี่ เป็นไง ได้มา 400 กว่าเลยนะครับ ง่ายๆบอกเลยนะครับ นี่แค่ปั๊มเดือนเดียวนะ ถ้าใครมีเวลาว่างก็ปั๊มไปเลยยาวๆนะ คือใช้เวลาแค่ 10 กว่านาทีนะครับน้องรักของพี่ เราก็จะได้ amber มาใช้บอกเลยว่าเยอะเลยนะครับทำไมอยากออกกล้องนะครับพี่ช้าง <laughs> พี่ช้างก็อยากออกกล้องด้วยนะครับน้องรักของพี่ นี่นะครับคือวิธีง่ายๆทำให้เราปั๊ม amber ได้วันละ 15 amber นะครับ ไม่ยากนะครับ ง่ายมากๆเลยถ้าน้องๆท่านใดนะครับ อยากจะได้ amber มาใช้แบบง่ายๆ ฟรีๆสำหรับคนที่เล่นออฟไลน์นะครับ สายฟรีก็อย่าลืมเอาวิธีของพี่การไปใช้นะครับน้องรักของพี่รับรองว่าง่ายสะดวกสบาย แล้วก็รวดเร็วทำให้น้องมี amber ไว้ซื้อของใน shop แบบฟรีๆไม่ต้องเสียเงินเติมเลยสักบาทนะครับ ใครที่อยากแบบเล่นเกมแบบไม่ต้องเสียเงินเติมเงินนะครับไม่ต้องเสียเงินเติมเกมแบบฟรีแต่สามารถซื้อของพรีเมียมได้ก็สามารถเอาวิธีของพี่การไปใช้ได้เลยนะครับ บอกเลยว่าฟรีแต่มีของใช้แบบเยอะเลย โอเคสำหรับ EP นี้พี่การก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับน้องรักของพี่เดี๋ยวเดือนหน้าพี่การก็จะมาทำ quest แบบนี้ให้ทุกเดือนเลยนะ น้องๆที่ปั๊มตามพี่การจะได้ไม่งงเนาะเราจะได้มี amber ใช้ไปเยอะๆพร้อมกันนะครับน้องรักของพี่แล้วเราจะรวยไปด้วยกันนะครับขอให้ความสุขนี้จงเป็นความสุขของน้องๆทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้ก็แล้วกันนะครับน้องรักของพี่เราเจอกันใหม่นะครับบ๊ายบายสวัสดีครับรักนะครับดูแลสุขภาพกันด้วยแล้วเจอกันครับน้องรักของพี่บ๊ายบายสวัสดีครับไปละบ๊ายบายหน่อยเพื่อน ตึ๊ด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  บ๊ายบายแล้วเจอกันน้องรักของพี่ <laughs>